ครับสวัสดีวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยตอนนี้เราก็มากับรถด่วนนครศรีขบวนที่ 85 ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่สถานีราชบุรีนะก่อนจะเข้าสู่สถานีราชบุรีเนี่ยเราก็จะต้องผ่านสะพานขึงแห่งเดียวของประเทศไทยเขาเรียกว่าเป็นสะพานขึงรถไฟแห่งเดียวของประเทศไทยแต่ยี่วันนี้มันแปลกหูแปลกตาเนื่องจากว่ามันมีแสงไฟที่เขามาเขาเรียกว่าอะไรมาประดับนะไม่รู้ว่าที่ราชบุรีเนี่ยเขามีงานอะไรกันใครที่ไปต่างบ้านต่างเมืองนะที่เป็นคนราชบุรีก็ให้ทราบให้รู้ไว้ว่าบ้านแกเมืองแกเขามีงานอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเปิดไฟสว่างสวัยโอ้โหเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็กลับบ้านกลับช่องมาเที่ยวมาอะไรกันบ้างเนอะนะหรือก็จะไปทักไปชวนเพื่อนชวนฝูงให้มาเที่ยวบ้านเมืองของแกบ้างเนี่ยคือสะพานขึงนะครับผมนะแห่งเดียวของประเทศไทยสะพานขึงรถไฟโอ้โหฉันก็โปรโมทโอ้โหพูดใหญ่โตโมโหลานมันสวยจริงๆนะครับผมแล้วมีแห่งเดียวแล้วก็มาถ่ายรูปนะหลายคนบอกว่าอยากให้ติดไฟนี่เขาติดไฟแล้วแกเนี่ยนะเขาติดไฟแล้วนะมาถ่ายรูปนะอีตอนไม่ติดไฟก็โอ้ยเมื่อไหร่ทำหน้าจะติดไฟอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่เขาติดแล้วนะติดนั้นนะเธอเองนะมาถ่ายรูปซะนะ แล้วเมื่อผ่านสะพานขึงรถไฟเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่สถานีราชบุรีนะครับผมนะในยามค่ำคืนก็รถด่วนนครศรี ขบวนที่ 85 ก็มาด้วยความตรงต่อเวลานะครับมาด้วยความตรงต่อเวลานะครับผมนะก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีราชบุรีก็เตรียมสิ่งของสำรองเรียบร้อยแล้วรถหยุดนิ่งก่อนนะค่อยลงไปนะครับนะส่วนผู้โดยสารที่จะไปกับขบวนรถด่วนนครศรีนะครับผมนะก็รอให้รถหยุดนิ่งก่อนเช่นเดิม นะครับผมก็มีเวลานะครับนะก็จอดรอเวลาออกหลายนาทีเลยนะครับผมนะก็ญาติพี่น้องก็เช่นเดิมนะไม่ต้องขึ้นมาส่งนะส่งแค่ปากประตูก็พอปากประตู <laughs> บ้านนอกก็เรียกปากประตูนะปากประตูนะก็ส่งแค่นั้นพอนะเธออย่าก้าวขึ้นมาฉันอาจเสียน้ำตาถ้าเธอพลาดพลั้งนะเขามีกฎเกณฑ์บอกไว้ส่งใครให้ส่งข้างล่างขึ้นมาอาจพลาดพลั้งเสียชีวิตได้นะครับผมนะก็เคยบอกเคยกล่าวไว้แล้วเวลาขึ้นมาเนี่ยเวลารถมันออกนะรถออกแล้วก็เคลื่อนไปแล้วญาติพี่น้องก็ลงไม่ทันที่เขาไม่ได้ส่งแค่ปากประตูนี่ขึ้นมาส่ง บนรถเลยอ่ะนะขึ้นมาส่งบนรถเสร็จปุ๊บก็ลงไม่ทันที่ทำไงล่ะตอนนี้ก็โดดลงที่เรียบร้อยพอรถไฟตู้มันยาวที่นั่งญาติแกอาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้เพราะนั้นก็ส่งแค่ปากประตูก็พอเนาะ นะก็รักกันชอบกันก็ส่งแค่นั้นพอแล้วแม่ที่เหลือเดี๋ยวตาทัศน์ดูแลเองตาทัศน์ดูแลเองตาทัศน์รับผิดชอบจนถึงปลายทางเลยนะครับผมนะจนถึงปลายทางก็ขอมอบให้ท่านที่อยู่ราชบุรีนะครับนะอย่าลืมไปบอกไปกล่าวเพื่อนฝูงนะคนรู้จักด้วยว่าบ้านแกเมืองแกเนี่ยเขามีงานอะไรไม่รู้ใหญ่โตมาเที่ยวกันมาเที่ยวกันกลับบ้านกลับช่องกันบ้างหาลูกครับพ่อหาแม่นะหาเมียหาญาติพี่น้องมั่งโอ้โหทำแต่งานกันเนาะมากลับบ้าน
ขับรถไปกี่